สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศี <coughs> กรกฎลัคนากรกฎนะคะประจำเดือนเมษายน 2566 นั่นเองค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนค่ะถึง 21 กรกฎาคมนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน EP นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวกรกฎเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะ <coughs> The Moon ค่ะ 4 เหรียญนะคะ และเป็นไพ่ The Sun ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะดิวกับชาววันอาทิตย์นะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณโดดเด่นในชาวราศีมีนลัคนามีนชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่9เหรียญชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะในอดีตที่ผ่านมาเนาะคุณอาจจะดิวกับชาวเขาเรียกว่าชาวธาตุน้ำโดดเด่นนะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือคุณอาจจะดีลกับคนที่ มีครอบครัวแล้วก็ได้ มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วมีคนของเขาอยู่แล้วหรือนะคะ คนที่คุณดีลอยู่อะนะคะอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมเป็นคนดัง เป็นคนที่ เป็นที่รู้จัก นะคะ ในวงกว้าง ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปิดเผยไม่ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปิดบังไว้ก่อนต้องเหมือนกับรู้กันสองคนนะคะมีแฟนก็เหมือนไม่มีนะคะนี่คืออีกกรณีหนึ่งเนาะคือแบบเขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรือคุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงจนทำให้แบบ แคร์ในส่วนของหน้าตาทางสังคมอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเปิดเผยไม่ได้ นะคะ บางคนอาจจะแบบ ต้องคงไว้ซึ่งแบบเรตติ้งของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะหรืออาจจะอยู่กับคนที่มีเจ้าของนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะในช่วงเดือนเมษายน 2566 เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่1ถ้วยนะคะ ไพ่4ถ้วยค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ The World ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะอยู่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ มีระยะทางระยะห่าง เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไปรู้สึกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ ความสัมพันธ์สถานการณ์หรือว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์จะไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ จะนิ่งๆนะคะ จะนิ่งๆเลยนะคะ ถามว่ามีการพัฒนาไหม ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่ยังเปิดเผยไม่ได้นะคะ มันยังอยู่ที่เดิมถึงแม้ว่าใครคนใดคนหนึ่งต้องการที่จะ give ต้องการที่จะให้ ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างไร แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ทำอะไรค่ะ เขานิ่งเฉยมากๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะได้สถานะความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ต้องการเปิดเผย ต้องการเปิดตัว ไม่รู้สึกว่าเขาไม่โอเค เขาไม่ทำให้นะคะ ความสัมพันธ์ยังอยู่ ในพื้นที่นะคะ แคบๆนะคะ รู้กันแค่2คน คุยกันแค่2คน อะไรประมาณนี้อยู่นะคะ เนาะคุณอาจจะดีลกับคนที่อย่างที่บอกค่ะว่ามีชื่อเสียงนะคะ เปิดเผยไม่ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะแคร์นะคะ ในส่วนของภาพลักษณ์ ในส่วนของแบบ สังคมอะไรประมาณนี้ค่ะ หรืออาจจะ เปิดเผยไม่ได้เพราะว่า ตัวเขาหรือตัวคุณคนใดคนหนึ่งก็เป็นคนที่ มีครอบครัว มีตัวเลือกทางเลือกเยอะแยะมากมาย จนเหมือนกับว่า ก็อยู่ประมาณนี้โอเคละดีละอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบกระตกกระตากไม่อยากให้แบบ ไปพูดกับใครต่อใคร ว่าคบกันหรือว่าเปิดเผยสถานะหรือทำให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมากขึ้น นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า <clears throat> ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกับคนที่คุณคิดถึงนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้คุณกับเขามีความคิดความรู้สึกต่อกันอย่างไรขอดูของชาวกรกฎก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณนะคะมาดูกันเนาะ <clears throat> ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่9ไม้เท้าค่ะ ไพ่สองดาบนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่8ดาบค่ะ และได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ <coughs> ใต้สำรับได้เป็นไพ่ The Death ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกหรือคนที่เกิดเดือนนั้น อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขา อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ตัวคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา ไม่รู้สึกว่าคุณอึดอัดนะ คุณ เหมือนกับคุณเริ่มที่จะ ใช้สติในการพิจารณาความสัมพันธ์นี้แล้วอะค่ะว่าเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เราควรจะเลือก ที่จะอยู่หรือเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ความสัมพันธ์นี้ความจริงแล้วไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่ามันเป็นในส่วนของเคสของ third party เนาะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนที่ดีลกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่ารักสามเศร้ารักเราสองสามคน หรือว่าดีลกับคนที่เจ้าชู้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณมีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ ปัญหาต่างๆ ในอดีตที่ผ่านมาเกิดแล้วเกิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ไม่มีการพัฒนาไม่มีการปรับปรุงแก้ไข ถ้าหากว่าคุณโดนนอกใจ คุณก็จะโดนปัญหาอย่างเงี้ยอยู่ 2-3 ครั้งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่คุณขอความชัดเจนแล้วมันก็ไม่ชัดเจนตลอด คือมันชัดเจนแค่คำพูดอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจน ในส่วนของสถานะความเป็นจริงที่จับต้องได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ไม่ได้ตามที่คุณ ต้องการในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะมีความคิดที่จะอยากจะจบความสัมพันธ์นี้แล้วแหละ อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดีต่อใจคุณ ไม่ได้เติมเต็มใจคุณแล้วอะไรประมาณเนี้ย ความจริงมันควรจะจบนานแล้วแหละนะคะ แต่เหมือนตัวคุณหลอกตัวเองอะ เด็กถือถ้วย เหมือนกับคุณหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวเขาก็ทำให้อะไรประมาณนี้ค่ะ หรืออาจจะเป็นคำหวานคำพูดของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันดึงคุณได้ มันฉุดคุณได้อะ ประมาณนี้นะคะ ไม่รู้สึกว่า คุณ เหมือนกับคุณน่ะหลอกตัวเองอะ คำพูด ถ้าหากว่าคุณจะไปอย่างเงี้ย เขาก็จะดึงคุณไว้ เขาก็จะแบบมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณอยู่ต่อ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบ อยากจะพัฒนาด้วย แต่ก็ มีปัญหาในความสัมพันธ์นี้มาเรื่อยๆนะคะ ก็คุณเหนื่อย คุณเหนื่อยกับคนคนนี้ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ แต่คุณก็ยังมีความหวังเล็กๆว่าเขาจะเปลี่ยนให้ เขาจะปรับให้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่รู้สึกว่า คุณอาจจะเริ่มที่จะท้อแล้วอะนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณอยากจะจบความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้เนาะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันค่ะไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่2ถ้วยนะคะ เขาคิดว่าคุณรักเขาอะ ควีนถือเหรียญยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจจากเขานะคะไพ่9ถ้วยนะคะแล้วก็ได้เป็นไพ่ Judgment เขาคิดว่ายังไงคุณก็ไม่เปลี่ยนใจจากเขาใต้สำรับได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะเขาคิดว่าคุณรักเขาเขาคิดว่าคุณแบบ เป็นของตาย เป็นคนที่แบบไม่ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณขนาดไหน คุณก็จะไม่มีทางที่จะไปจากเขาแค่ขอโทษหรือแค่แบบอ้อนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะคะแค่แบบขอโทษอ้อนนิดหน่อยงอนนิดหน่อยคุณก็ให้โอกาสให้อภัยเขาได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเลยทำให้ตัวเขาคิดว่า ยังไงคุณก็ไม่เปลี่ยนใจจากเขาหรอกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตนะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ ไพ่ Death ค่ะ ไพ่7ไม้เท้านะคะและเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใต้สำรับได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญไม่รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะถอยความสัมพันธ์แหละนะคะอาจจะเกิดการบล็อกเกิดการปิดกั้นนะคะหรือว่าคุณอาจจะเลือกที่จะจบกับความสัมพันธ์กับ connection นี้ก็ได้เพื่อที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเพื่อที่จะเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแหละนะคะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ คุณอาจจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ที่ toxic นี้คุณอาจจะขอความชัดเจนจากเขานะคะตามหน้าไพ่นะคุณมีโอกาสที่จะขอความชัดเจนจากเขามีโอกาสที่จะสื่อสารแต่ถ้าหากว่า เขาให้คุณไม่ได้นะคะมันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังหรือต้องการในความสัมพันธ์ตัวคุณน่าจะเลือกที่จะจบแล้วก็บล็อกแล้วก็ปิดกั้นคนคนนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎขอคำแนะนำนะคะ คิงถือดาบค่ะคุณต้องใจแข็งแหละ3เหรียญนะคะต้องคุยกันจริงๆ Devil ค่ะและเป็นไพ่1ดาบนะคะไพ่บอกว่าถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้รู้กันแค่2คนพัฒนาไม่ได้เปิดเผยไม่ได้นะคะ ไม่รู้สึกว่าไพ่แนะนำให้คุณใจแข็งและให้คุณตัดสินใจตัดออกซะแล้วก็ move on สักทีนะคะเพราะไม่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็น energy ที่ ทำให้ตัวคุณน่ะไม่มีความสุขมาตั้งนานแล้ว นะคะ รบกวนจิตใจ รบกวนenergy ดีๆ รบกวนในเรื่องราวของการงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคุณน่ะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดาวมันแย่ลงไปหมด ซึ่งมันกระทบต่อจิตใจนะคะไพ่ก็แนะนำให้ตัดออกไปซะนะคะ ถ้าหากว่ายังทำไม่ได้ก็ค่อยๆทำก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ